สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
กรรมตามสนอง สภานิสิตจุฬา ชงสอบเหล่าอาจารย์ ร่วมม็อบกปปส.ล้มเลือกตั้ง เรียกทหารทำรัฐประหาร เอาแล้ว สภานิสิตจุฬา ชงสอบเหล่าอาจารย์ เชื่อมโยงกปปส.ร่วมม็อบล้มเลือกตั้ง เรียกทหารทำรัฐประหาร หลังสำนักบริหารกิจการนิสิต จ่อสอบนิสิตเคลื่อนไหว จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สำนักบริหารกิจการนิสิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกประกาศจะดำเนินการสอบหาข้อเท็จจริง หากปรากฏว่านิสิตของจุฬากระทำการลักษณะที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าแสดงออกทางแถลงการณ์ หนังสือสิ่งพิมพ์ ที่มีเนื้อหากระทบกระเทือน ต่อบุคคลที่เป็นที่เคารพเทิดทูน สักการะของผู้อื่น รวมทั้งมีการกระทำขัดต่อกฎหมาย หรือกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย โดยมหาวิทยาลัยจะได้ดำเนินการทางวินัยต่อไป ข้อความทั้งหมดมีดังนี้โดยที่ประเทศไทยได้เป็นดินแดนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา ตลอดจนความเชื่อถือ ความเลื่อมใสศรัทธาต่างๆ หากแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยสันติมาช้านาน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตระหนักและให้ความสำคัญกับคุณลักษณะของสังคมไทยดังกล่าว ที่สอดคล้องกับอุดมคติในวงวิชาการเสมอมามหาวิทยาลัยจึงให้ความสำคัญกับการยอมรับความแตกต่างหลากหลายทางความคิด ความเชื่อ อายุ เพศ ภูมิหลังทางสังคม หรือแม้แต่ความเชื่อทางการเมือง ดังจะเห็นได้จากการที่มหาวิทยาลัยเคารพในเสรีภาพทางความคิดและทางวิชาการของบุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยมาตลอดยิ่งไปกว่านั้น มหาวิทยาลัยตระหนักดีว่าการเปลี่ยนแปลงทางความคิดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ และเป็นเหตุการณ์ปกติสามัญของทุกสังคม ในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นสูงที่มีหน้าที่ผลิตบัณฑิตให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม สมดังปณิธานของมหาวิทยาลัย จุฬาถือเป็นบทบาทตลอดมาที่จะต้องแนะนำและดูแลให้กิจกรรมของนิสิตอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย ตลอดจนกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย โดยดำเนินการหนักเบาตามควรแก่กรณี ฉะนั้นหากความปรากฏว่านิสิตของมหาวิทยาลัยได้กระทำการในลักษณะที่เป็นการไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกผ่านการแถลงการณ์หรือหนังสือสิ่งพิมพ์ที่มีเนื้อหากระทบกระเทือนต่อบุคคลที่เป็นที่เคารพเทิดทูนสักการะของผู้อื่นโดยมิได้เป็นไปตามหลักวิชาการ กล่าวคือมิได้กระทำไปด้วยความมุ่งหมายที่จะให้ข้อมูลอย่างสุจริตและรอบด้านอันเป็นการกระทำที่ขัดต่อคุณธรรมซึ่งเป็นมาตรฐานที่ยอมรับในระดับสากลหรือเป็นการแสดงออกที่ไม่เคารพต่อความเห็นต่างหรือความเชื่อความเลื่อมใสของผู้อื่นจุฬามิอาจนิ่งเฉยพร้อมกับถือเป็นหน้าที่ที่จะดำเนินการที่จำเป็นและเหมาะสมเพื่อกล่อมเกลานิสิตของมหาวิทยาลัยให้อยู่ในครรลองของหลักความรู้คู่คุณธรรมรวมทั้งจะได้ดำเนินการสอบหาข้อเท็จจริงโดยเร็วหากพบว่ามีการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายหรือกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยจะได้ดำเนินการทางวินัยต่อไป มหาวิทยาลัยขอยืนยันว่าการดำเนินการของมหาวิทยาลัยตามแนวทางดังกล่าวไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อลิดรอนหรือจำกัดเสรีภาพทางความคิดเสรีภาพทางวิชาการหรือทางอื่นใดหากแต่เป็นไปเพื่อให้นิสิตของมหาวิทยาลัยเป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรมพร้อมทุกด้านเท่านั้น ล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนายฐิติ ชิวชรัตน์ประธานสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ส่งหนังสือยื่นต่อสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อเสนอความเห็นต่อกิจการของมหาวิทยาลัยตามข้อ สิบเก้าจุดห้า แห่งระเบียบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าด้วยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีรายละเอียดดังนี้เรื่องเสนอความเห็นต่อกิจการของมหาวิทยาลัยตามข้อ สิบเก้าจุดห้า แห่งระเบียบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าด้วยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรียนรองอธิการบดีด้านการพัฒนานิสิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยพรผู้ประเสริฐด้วยปรากฏว่าสำนักบริหารกิจการนิสิตได้เผยแพร่ประกาศสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทางเพจ เฟซบุ๊ก สำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีใจความสำคัญคือข่มขู่นิสิตที่ได้กระทำการใดๆอันเป็นการกระทบกระเทือนต่อบุคคลที่เป็นที่เคารพเทิดทูนสักการะของผู้อื่นหรือไม่เคารพต่อความเห็นต่างว่าจะดำเนินการทางวินัยต่อนิสิตนั้นอาศัยอำนาจตามข้อ สิบเก้าจุดห้า แห่งระเบียบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าด้วยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเก้า สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการประชุมครั้งที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง มีมติเห็นชอบเสนอแนะกิจการต่อมหาวิทยาลัยให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง งดเว้นการกระทำใดๆที่เป็นการไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกผ่านแถลงการณ์ประกาศหรือหนังสือสิ่งพิมพ์ที่มีเนื้อหากระทบกระเทือนต่อนิสิต เพราะนิสิตทุกคนต่างมีผู้ให้ความเคารพอยู่เสมอ ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามที่สำนักบริหารกิจการนิสิตได้ประกาศไว้ข้างต้น มหาวิทยาลัยจึงควรกระทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้นิสิตพึงปฏิบัติตาม สอง เคารพความเห็น ความเชื่อเลื่อมใส และสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงออกของนิสิตอย่างแท้จริง ดังที่สำนักบริหารกิจการนิสิตได้แสดงเจตจำนงไว้ในประกาศข้างต้น ซึ่งรวมไปถึงยุติการคุกคาม ข่มขู่ขัดขวาง และหรือบังคับให้นิสิตกระทำการหรืองดเว้นการกระทำการใดๆที่ไม่ขัดต่อจริยธรรมสากล ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการทางวินัยนิสิต การอนุญาตให้ใช้สถานที่ของมหาวิทยาลัย หรือการอนุมัติเงินทุนสนับสนุนของมหาวิทยาลัย สาม เปิดการสอบสวนความเกี่ยวข้องของคณาจารย์และบุคลากรที่มีความเชื่อมโยงต่อการชุมนุม คณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กปปส.ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งเป็นการชุมนุมที่นำไปสู่การล้มล้างรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตย อันเป็นการแสดงความไม่เคารพต่อความเห็นต่างของประชาชนส่วนมากในประเทศ โดยให้มหาวิทยาลัยดำเนินการกล่อมเกลาให้คณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเหล่านั้นให้อยู่ในครรลองของหลักความรู้คู่คุณธรรม ดังที่สำนักบริหารกิจการนิสิตได้ชี้แจงไว้ในประกาศข้างต้น เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับการประพฤติตนของนิสิตสืบไป สี่ กำชับดูแลให้สำนักบริหารกิจการนิสิตปฏิบัติงานโดยรักษาชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยไม่ดำเนินการใดๆให้เกิดความแตกสามัคคีทำลายความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือทำลายชื่อเสียงเกียรติคุณของมหาวิทยาลัยดังที่มหาวิทยาลัยบัญญัติไว้ในข้อ หก แห่งระเบียบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าด้วยวินัยนิสิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับการประพฤติตนของนิสิตสืบไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการด้วย ขอแสดงความนับถือ ฐิติ ชิวชรัตน์ ประธานสภานิสิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ